เพื่อไทยมีความยินดีกับการที่รัฐบาลอนุทินและสานต่อผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อชาวไทยพรรคเพื่อไทยรับรองว่าจะทำงานอย่างตรงปกติและไม่มีการกล่าวหาเป็นภูมิใจเคลมถ้าผลงานดีและมีประโยชน์ต่อประชาชนพวกเราเต็มใจรับผิดชอบ การสานต่อนโยบายเดิมของรัฐบาลเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย พท.มีนางสาวคติยาสวัสดิผลผู้สื่อข่าว และรองโฆษกพรรคที่มาแถลงการเกี่ยวกับการที่รัฐบาลพรรคภูมิใจไทย พท.สานต่อนโยบายเดิมของรัฐบาลเพื่อไทยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญมากพวกเราเชื่อว่าการสานต่อนโยบายเหล่านี้จะมีผลดีต่อประชาชน แต่ถ้ามีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นแตกต่างก็อยากให้เสียงพวกเราได้ยินเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผยและปรับปรุงต่อไป โครงการนำร่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย นางสาวคติยากล่าวว่าการยืดอายุโครงการนำร่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายสายสีแดงและสายสีม่วงออกไปอีก 2 เดือนเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสมจริงๆแล้ว นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสามารถสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขอข้อมูลจากข้าราชการมาดูว่าโครงการนี้มีคุณภาพและประหยัดงบประมาณได้ถ้าจะให้ดีกว่าท่านสามารถต่ออายุออกไปอีก1 ปีได้เลยหรือไม่ก็ควรนำโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายที่รัฐบาลเพื่อไทยได้เดินหน้าไปกว่า 90% แล้วกลับมาสานต่อ นโยบาย 30 รักษาทุกที่ นางสาวคติยากล่าวต่อว่าส่วนนโยบาย 30 รักษาทุกที่ทราบว่าท่านตั้งใจจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีและสามารถทำได้เพราะรัฐบาลตั้งแต่พรรคสมัยไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทยก็ได้วางหลักฐานไว้หมดแล้วเช่นเดียวกับการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ ให้กับประเทศจีนนั้นนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้สานต่องานจากนายพิชัยนริธพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนก่อนหน้าที่ได้เจรจากับทางการจีนไว้ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วได้อย่างดีเยี่ยมและไร้รอยต่อ นโยบายหวยเกษียณ นโยบายหวยเกษียณเป็นเรื่องที่ประชาชนจำนวนมากรอคอยหวังว่ารัฐบาลจะเดินหน้าต่อเพื่อจูงใจ ให้เกิดการออมในโครงการที่แทบไม่มีใครจะต้องเสียประโยชน์การสานต่องานของรัฐบาลเพื่อไทยเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสม แต่ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างก็อยากให้เสียงพวกเราได้ยินเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผยและปรับปรุงต่อไป คำสั่งสอนจากรัฐบาลเพื่อไทย นางสาวคติยากล่าวว่าดิฉันอยากบอกกับรัฐบาลว่าไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นภูมิใจเคลมเพราะท้ายที่สุดแล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ขอเพียงให้รัฐบาลทำงานอย่างตรงไปตรงมาให้ตรงปกและเดินหน้าสานต่อโครงการ ที่เป็นประโยชน์โดยไม่สะดุดการสานต่องานของรัฐบาลเพื่อไทยเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะสม แต่ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างก็อยากให้เสียงพวกเราได้ยินเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดเผยและปรับปรุงต่อไป